สวัสดีครับ มากับสวนไบค์มาแล้วครับพบกับช่วง How to Fold and Unfold by My แปดสิบ Bike ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ กางและการพับจักรยานพับ JAVA NEO cARBON กันนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ไม่เดิมแล้วมีการอัปเกรดปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนไปหลายชิ้นนะครับเดี๋ยวมาชมการกางและพับกันเลยนะครับผม อ่ะเริ่มต้นนะครับรถส่วนใหญ่ที่เราส่งให้คุณไปนะครับมันจะพับแบบนี้ใส่กล่องไปเรียบร้อยนะครับ มาเริ่มกางกันเลยนะครับสำหรับ JAVA NEO cARBON นะครับให้เริ่มจากการเอา handlebar ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะดันขึ้นไปเลยแบบนี้นะครับ บานพับอันนี้เขี่ยลงมาให้สุดนะครับแล้วก็กางให้สุดเลยนะครับจนมันแนบสนิทกันแล้วก็ โยกบานพับขึ้นไปข้างบนจนสุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะล็อก safety เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ ทำการ กาง เฟรมตรงนี้ออกแต่ก่อนที่จะกางตรงนี้ออกแนะนำให้เอาอานขึ้นก่อนนะครับเพื่อให้การกางง่ายนะครับปลดล็อกเบาะนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาจนเห็นเลขสิบห้านะครับเลขสิบห้าอ่าเลขตัวแรกเลยนะครับ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการ กางตะเกียบหน้าออกนะครับเทคนิคการกางตะเกียบหน้าให้ง่าย คือ ให้รถมันอยู่เฉยๆกดไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องยกถ้ายกเสร็จปุ๊บตะขอมันจะเกี่ยวกันจะเอาออกยากนะครับวางไว้เฉยให้ล้อติดพื้นนะครับเอามือซ้ายดันตะเกียบออกไป แบบนี้อ่าแล้วก็โยกออกมานะครับ ประมาณ สี่สิบห้าองศานะครับ แล้วยกรถขึ้นคนตัวเล็กแนะนำให้จับที่เฟรมตัวคำว่า Neo เนี่ยแหละครับ ใครมีแหวนก็อย่าใส่แหวนนะครับเดี๋ยวมันขูดเฟรมเป็นรอยจับแล้วยกขึ้นนะครับ อ่า อย่าเอาเบาะไปลอดรักแร้เดี๋ยวมันติดนะครับเอาหลบมาข้างหน้าแบบนี้นะครับยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเอาลงแบบนี้ ล้อจะอ้อมหลังไปเสร็จปุ๊บอ่าตอนนี้ ก็รอแล้วเรากดลงไปนิดหนึ่งตัวล็อกตรงนี้นะครับมันจะล็อกเลยนะครับแบบนี้คลิก เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กางรถออกให้สุดเลยนะครับ กางออกให้สุดเลยนะครับ กางให้สุดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจะดูด้านซ้ายกันนะครับ พอกางสุดแล้วนะครับตรงนี้เราก็เก็บ ปิดบานพับไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ safety lock ไปที่แหล่ง close นะครับ การกางรถตรงเฟรมเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับอ่า ขั้นต่อไปนะครับเราจะจัดการเรื่อง handlebar นะครับ ถ้าเราต้องการเอาแฮนด์ขึ้นนะครับให้นำให้ปลด handlebar แล้วหมุนกระดกแฮนด์ขึ้นมาก่อนเพื่อให้สายเกียร์มันหลบตัวล็อกนี้นะครับ ล็อกให้เรียบร้อยแล้วก็ ปลดล็อกเอาคอขึ้นตามชอบใจเรานะครับ คอด้านหน้าจะมี safety mark เป็นสีขาวๆอยู่จะดึงเลย safety mark นะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา เล็งแฮนด์ให้ตรงแล้วก็ล็อกไปเลยให้เรียบร้อยครับ ปรับองศา handlebar ตามชอบใจแนะนำตำแหน่งที่ สี่สิบห้า องศานะครับให้แขนเราเป็นเส้นตรงเวลาขี่จะได้ไม่มือชาครับ ล็อก handlebar ให้เรียบร้อยนะครับ ปรับความสูงของเบาะตามชอบใจเรานะครับ อ่า เสร็จแล้วตอนนี้รถเกือบพร้อมขี่แล้วขาดขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดการเรื่องสายเคเบิลนะครับ เวลาเราพับรถนะครับสายเคเบิลมันจะ ม้วนลงมาข้างล่างแล้วเป็น curve แบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนการที่สายมัน curve โค้งในมุมแคบเนี่ยจะทำให้สายมันมีความฝืดนิดนึง แนะนำให้จัดการโดยการดึงสาย เกียร์สายเบรกหลังครับจับที่คู่นี้นะครับดึงไปข้างหน้าเลยครับ จนสุดนะครับจับทั้งคู่ดึงนะมันไปด้วยกันพอสายเบรกมันตึงสุดปุ๊บสายเกียร์จะตึงให้พอดีนะครับตอนนี้รถคุณจะเข้าเกียร์ได้นิ่มเบรกหลังนุ่มนวลนะครับตามมาตรฐานเป๊ะเลยนะครับก็เอาไปขี่กันได้สนุกๆแล้วครับผม อ่า เราจะแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานในบ้าน คือแท่นจอดแบบนี้นะครับเนื่องจาก JAVA NEO cARBON ติดขาตั้งไม่ได้นะครับ ก็เลยนำให้ ใช้ตัวนั้นในการจอดในบ้านนะครับ แบบนี้นะครับง่ายมากเลย ครับเสร็จแล้วนะครับจอดแบบนี้ก็เท่ๆคูลๆกันเลยนะครับ อ่า หลังจากเราขี่เสร็จแล้วเราจะพับรถเก็บนะครับแนะนำนะครับ เวลาเราขี่เนี่ยบางครั้งเกียร์เราจะค้างอยู่ที่เฟืองเล็กๆอาจจะเป็นเฟืองสิบเฟืองสิบเอ็ดหรือเฟืองเก้านะครับซึ่งการพับเนี่ยถ้าเกิดสายโซ่มันไปอยู่ในเกียร์สูงๆเนี่ยมันจะมาขูดตะเกียบตรงนี้เยอะ แนะนำให้เราเปลี่ยนเกียร์มาตำแหน่งกลางๆนะครับเป็นเกียร์ห้าหรือเกียร์สี่ก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้รถคันนี้อยู่ที่ เกียร์ห้านะครับก็อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับเรามากางมาพับกันนะครับพับรถนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ลืมนะครับจัดการเรื่องจานหน้าก่อนนะครับ หมุนจานหน้านะครับให้ขาจานด้านขวามันชี้ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพราะตอนพับมันจะอ้อมไปข้างหลังพอดีเป๊ะนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการ จัดการเรื่อง handlebar นะครับ ด้วยการเอาไอ้นี่ลงไปให้สุด แต่ก่อนเอาลงเนี่ยบางทีมืออยู่ตำแหน่งนี้ สายเคเบิลจะขวางทางนะครับ ให้กระดกแฮนด์ขึ้นก่อน นะครับ ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็เอาลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้คาไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ จากนั้นนะครับ พับเฟรมด้านหน้าก่อนนะครับ ปลดล็อกนะครับ อ่า ปลดล็อกนะครับ เปิดอันนี้ออกนะครับ แล้วก็พับเฟรมเข้าไปแบบนี้ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราจะทำการ ม้วนหางรถนะครับ เริ่มจากการจับเฟรมข้างหน้านี้ไว้นะครับ จับไว้นิ่งๆนะครับ นี้มือข้างขวาเนี่ยเราจะจับอ้อมข้างหลังตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อจะยกรถได้นะครับ เอาแขนหลบอันนี้ไปเดี๋ยวมันติดรักแร้นะครับ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกที่หางหลังกดลง แล้วก็ยกรถขึ้นนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับว่าเบาะจะไม่มาเกี่ยวรักแร้เรานะครับ ยกเสร็จนะครับ อ่านี้ลืมไป อ่านต้องเอาขึ้นมาตำแหน่งเบอร์สิบห้านะครับ ขออภัยนะครับ อ่า ปลดล็อกนะครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาขาช่วยเขียนหนึ่งนะครับ ให้อ้อมกลับมาแบบนี้นะครับ วางลงนิ่มๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาตะขอด้านหน้าเนี่ยนะครับ เข้าไปเกี่ยวข้างใต้นี้นะครับ ซึ่งเราติดกันรอยไว้ให้แล้วนะครับ เป็นการการโซ่นะครับแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็มีการลอยโซ่ถูตัวหนึ่งครับ ที่มันโดนตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ ให้ตำแหน่งนี้มันขึ้นมาจนสุดเลย แล้วก็ โยกการตะเกียบเข้ามาจนเข้าไปในร่องของมันนะครับ อ่าตะขอเข้าไปเกี่ยวสมบูรณ์แล้วนะครับ วิธีการเช็คก็คือ เราจะทำการ ยกเฟรมนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เขายกดู ถ้าล้อไม่หล่นอย่างเงี้ย โอเคแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเอาเบาะลงนะครับ เพื่อให้มันล็อกระบบไว้ด้วยกัน ไม่ให้มันขยับไปขยับมานะครับกดล็อกครับเอาลงไปเลยนะครับ อ่า ใครติดไฟท้ายนะครับ ก็ติดไว้สูงๆตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อให้เป็นตัว mark ไว้ว่าลงสุดปุ๊บมันจะพอดีเป๊ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ พับคอลงไปนะครับปลด safety นะครับ เปิดบานพับออกนะครับ แล้วก็พับคอลงไปเลย ตามแนวของมันนะครับง่ายๆ ทีนี้ handlebar เราจะเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ พับขึ้นมานะครับ พับขึ้นมา อย่าให้ ตัว มือเบรกมันไปตีเฟรมนะครับ แล้วก็ล็อกไปให้เรียบร้อย แค่นี้เองครับจัดการรูดสายให้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับผมรถก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ อ่ะรถคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรดังนี้นะครับ ชุดคอตัวนี้จะเป็นชุดแบบเป็นแนนต่ำนะครับ คือจะไม่มีบูชพลาสติกข้างในนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องบูชว่ามันจะแตกร้าวนะครับ อันที่สองคือเราเปลี่ยนจานหน้าเป็นจานโตห้าสิบหกฟันนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนยางซิ่งนะครับ เป็นยางชอเบ้วันนะครับ แล้วก็ติดกันรอยให้ทุกจุดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอให้ขี่ให้สนุกนะครับผมเดี๋ยวไปก่อนครับ สวัสดีครับ